อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวเป็นเรื่องของปากท้องประชาชน ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับรัฐบาลก็เห็นใจว่าสถานการณ์โควิดเข้ามาเศรษฐกิจซบเซาเหลือเกินนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนหลายคนเดือดร้อน ก็มีการออกมาตรการในการช่วยเหลือออกมาหลายอย่างทีเดียวนะครับหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือนั้นก็คือมาตรการโครงการ สามสิบสาม ก็ขอไปครับโครงการมสามสิบสาม เรารักกันนะครับซึ่งก็จะเยียวยาผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม นะครับกว่า เก้า ล้านคนโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันนะครับครั้งสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท รวมแล้วก็ไม่เกิน สี่พัน บาทต่อคนนะครับเริ่มลงทะเบียน ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เตือนอีกทีนะฮะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่ายังมีระยะเวลาอยู่เดี๋ยวจะไปติดขัดอะไร จะยุ่งยากกันอีก นะครับซึ่งการลงทะเบียนนั้นสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนละ สี่พัน บาทนะครับซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่มีการประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จะต้องมีสัญชาติไทยนะครับยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทนับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็โดยระยะเวลาดำเนินการโครงการมสามสิบสาม เรารักกันเนี่ยผู้มีสิทธิ์ข้างต้นสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับแล้วก็ตรวจสอบการได้รับสิทธิ์เนี่ยนะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคม จากนั้นธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลนะครับรวมทั้งประมวลผลการคัดกรองระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับผู้ที่ได้รับการยืนยันสิทธิ์ก็สามารถที่จะกดใช้งานแล้วก็กดยืนยันตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะฮะในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ แล้วก็สามารถที่จะรับโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ครั้งละ หนึ่งพัน บาท รวมทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันก็จะเป็นเงิน สี่พัน บาทนะครับก็จะมีวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า สิบห้า สิบสอง เมษายนนะครับโดยเริ่มใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังจ่ายเงินสำหรับซื้อสินค้าและก็บริการตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะได้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม การขอทบทวนสิทธิ์นี้น่าสนใจครับผู้ที่ไม่ผ่านนะฮะต้องบอกว่าที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะสามารถขอทบทวนสิทธิ์ด้วยการขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมจากนั้นธนาคารจะทำการตรวจข้อมูลครับรวมทั้งประมวลผลคัดกรองและก็แจ้งยืนยันการรับสิทธิ์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับผู้ได้รับสิทธิ์นั้นกด ใช้งานแล้วก็ยืนยันตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษายน รับโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ สองพัน นะฮะในวันที่ ห้าถึงสิบสอง ในกรณีผู้ที่นะฮะขอทบทวนสิทธิ์นะฮะซึ่งจะแตกต่างจากกลุ่มแรกเพราะกลุ่มแรกเนี่ยจะเข้าครั้งละ หนึ่งพันสี่ ครั้งนะครับแล้วก็เริ่มใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังจ่ายเงินสำหรับการซื้อสินค้าและก็บริการร้านค้าในโครงการเราชนะได้ตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ใช้แรงงานแต่ว่าอยู่ในการประกันตนนะครับมาตรา สามสิบสาม แน่นอนที่สุดนะครับก็จะเป็นการเยียวยาที่ภาครัฐบาลนั้นให้ความสนใจแล้วก็ไม่ทอดทิ้งนะครับส่วนใครจะได้รับสิทธิ์บ้างก็ลงทะเบียนกันแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์กันนะครับ